ขายที่ได้ก็บนพ่อขุนช้างไว้ถ้าสำเร็จแล้วลูกจะถวาย100,000 บาท
มาอันนี้ครั้งที่2ค่ะ ครั้งแรกมาก็ถูกเลยค่ะ เหมือนมีเซนส์ว่าเราต้องมานะ
ได้รับโชคลาภ10 กว่างวดติด แล้วก็ถูก3ตัวอีกแสนกว่าบาทก็สำเร็จก็เลยวันนี้มา
ตำนานพ่อขุนช้างก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าเลไลคณะสงฆ์ให้ย้ายมาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี่ก็มาอยู่ได้อาทิตย์กว่าๆพ่อขุนช้างก็มาเข้านิมิตบอกว่าชื่อช้างมาขออยู่ด้วยจะมาช่วยให้วัดเจริญให้วัดมีชื่อเสียง แล้วพอนั้นอาตมาก็ไปปั้นเข้ามา ก็มาทำการบวงสรวงเบิกเนตรตั้งแต่วันที่บวงสรวงเบิกเนตรพ่อขุนช้างเรื่อยมาก็มีญาติโยมเข้ามาผิดหูผิดตาเลยมากันมากมาย นับตั้งแต่บัดนั้นยันบัดเนี่ยวัดไผ่แขกก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
และแน่นอนครับบริเวณด้านหลังผมนี้นะครับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเป็นตำนานของวัดไผ่แขก ผู้คนที่เดินทางมาก็ต้องมาไหว้ขอพรพ่อขุนช้างโดยเฉพาะเคล็ดลับการขอพรโดยการไปกระซิบข้างหูพ่อขุนช้าง
จีรนันท์มาอะไรค่ะ มาจากสมุทรปราการค่ะ มาอันนี้ครั้งที่2ค่ะ ครั้งแรกมาก็ถูกเลยค่ะ พ่อขุนช้างมาก็คือยกมือไหว้ค่ะ ขอให้ได้โชคได้ลาภกลับไปค่ะ ความสำเร็จการงานการเงินก็สำเร็จนำข้าวสาร 50 โลมา1กระสอบ แล้วก็ 5 กิโลอีก 4 กระสอบ น้ำ 20 กว่าแพ็คค่ะ เป็นคนที่ชอบด้านนี้อยู่แล้วค่ะ เหมือนมีเซนส์ว่าเราต้องมานะอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะถูกด้วยนะ คือคิดแค่มาต่อเส้นวาสนาเฉยๆอะค่ะ นี่คือความศรัทธาของเรา มันไม่ได้ทุกคนนะอะไรเงี้ย แต่คือความศรัทธาและความเชื่อ อยากให้มาวัดไผ่แขกนะคะ คือทำอะไรมาก็คือดีจริงอะค่ะ ประสบความสำเร็จค่ะ ความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญใหญ่
สาธุ
เห็นว่ามาถวายปัจจัยร่วมบุญกับหลวงปู่
100,000 บาท
100,000 บาทอันเนื่องมาจากว่าอะไร
ขายที่ได้ก็บนพ่อขุนช้างไว้ก็บอกท่านว่าเนี่ยลูกต้องการขายที่นะคะขอให้สำเร็จถ้าสำเร็จแล้วลูกจะถวาย100,000 บาทข้าวเท่าอายุ น้ำแดงเท่าอายุแก้บนเรียบร้อย เราเชื่อแบบเราศรัทธามาครั้งแรกเจอปุ๊บเราก็ขนลุกไปกลับไปเราก็ถูกหวย
ถูกเลยเหรอ
จริงๆนะที่เนี่ยปังเราเชื่อมั่นอาจารย์มาได้นะคะ วัดไผ่แขกถ้าใครไม่เชื่อก็ลองมาทดลองดูทดสอบดูแล้วจะรู้ว่าอ๋อแน่แน่แน่
เป็นคนร้อยเอ็ดแต่มาจากกรุงเทพมหานครเห็นเขาถูกกันก็เลยอยากถูกด้วยก็เลยมาอยากมาพึ่งใบบุญพ่อขุนช้างบ้าง มาครั้งแรกได้10 ใบแล้วก็มาแก้บนรอบที่2เขาถูกอีก3ตัว5ใบเชื่อเต็มร้อยเลยค่ะ เรามาขอครั้งแรกเนาะขอครั้งแรกเราก็บูมเลยเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะแต่หนูเชื่อ 100%
ชื่อคูเปิลนะคะ อยู่ปทุมธานีค่ะ
มาไผ่แขกบ่อยไหม
10 กว่าครั้งแล้วค่ะ
เวลาเรามาเรามาทำอะไรบ้าง
ก็มาอาบน้ำมนต์ค่ะ แล้วก็มาขอตามจุด แต่ว่าที่ปังมากเลยคือพ่อขุนช้างคราวที่แล้วบอกพ่อขุนช้างว่าถ้าได้หลักแสนนะ ก็จะซื้อลูกบอลมาแล้วก็นำเงินมาช่วยสร้างศาลาพ่อขุนช้าง เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ ได้รับโชคลาภ10 กว่างวดติด
บ้า
แล้วก็ถูก3ตัวอีกแสนกว่าบาทก็สำเร็จก็เลยวันนี้มาเอาเงินมาฝากถวายหลวงปู่ เป็นความเชื่อเนาะเราศรัทธาในตัวพ่อขุนช้างเรามาขอแล้วเราได้ แล้วเราก็เลยกลับมาอีกครั้งนึงแล้วก็คิดว่าจะกลับมาทุกๆ ครั้งหนู รักษาศีลห้าค่ะ แล้วก็สวดมนต์ด้วย ไหว้พระทุกวันพระ แล้วก็ขอพ่อขุนช้าง อย่างที่หนูเช่าไปหนูก็ขอเขา
จ้ะ
ก็เชื่อนะ เชื่อว่ามี 100%เพราะว่าขอทีไรก็ได้ทุกครั้ง แบบไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเรื่องอื่นๆ เรื่องแบบลูกหนี้ให้มาใช้หนี้เราเงี้ยเราก็ได้
มันเป็นเรื่องราวทางความเชื่อเนาะ
บางคนเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ศรัทธาด้วยใจอ่ะแต่ละอย่างเราศรัทธาด้วยใจอ่ะเราเชื่อ 100%นะ ถ้าถูกเยอะเมื่อไหร่ก็นี่เลย
เออ
ช่วยร่วมบุญใหญ่เลย
โอ้พอกำลังจะเสร็จแล้วนะด้านหลังวิหารพ่อขุนช้างนะใหญ่โตเลยทีเดียวนะ
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ เชิญชวนนะคะให้มาร่วมสร้างศาลาของพ่อขุนช้างนะคะแล้วก็มาทำบุญวัดไผ่แขกการอาบน้ำมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเสริมสิริมงคลให้ตัวเองนะคะ
อืม ใช่ อืมอืม อืม อืม
มันมีความเชื่อส่วนตัวเนาะแล้วแต่คนเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ
อืม
แต่สำหรับคุณครูปัง
อืม
100% เลยค่ะ ที่วัดไผ่แขกเนี่ยค่ะ
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดยืนของสถานีความเชื่อคือให้เชื่ออย่างมีสติ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เชื่อและหลงงมงายนะ
ใช่ค่ะ
คือเราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราด้วยคุณครูเองก็
ใช่ค่ะ ทำงาน
ทำงานไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะแบบมูอย่างเดียวไม่ใช่นะ
เหมือนเดิมใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ